สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนวันนี้ก็พอกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะคือเก่าแล้วครับเนาะ มาพอกันฟิวขั้วหน่อยๆคือเก่าเนาะครับเนาะที่พาพี่พาน้องมาแกงอ่อมครับแกงอ่อมอ่อมปลาดุกใส่บักเขือนี่เขือปอกไปแล้วพาไว้แล้วแช่น้ำเกลือไว้นี่
มันจึงบ่ดำ
ให้มันขาวให้มันขาวบ่ให้มันดำแต่มีผักชีลาว ไอ้
ผักกะแยงก็งามงาม
ผักกระแยงผักอีเลิศนี่แหละงามๆนี่ใส่กำลังงามอืมปลูกเองแกงใส่ปลาดุกนี่ปลาดุก
ปลูกไว้เองมันงามนะจ๊ะ อ่ะมาพริกลงเลย
มีน้ำปลาร้ามีพริกแกงนี่แหละเอาเอาพริกแกงลงเลยน้ำกำลังเดือดเนาะครับเนาะ
ผักกะแยงปลูกไว้งามงามจ้ะ
น้ำกำลังเดือดใส่เบิดเนี่ยเนาะ
ลงไปจ้ะลงหมดเลย
เอา
เทลงไปเลย เอาน้ำราดถ้วยนั่น มันติดถ้วยอยู่จ้ะ
อืม
อ่าปลา ปลามาลงเลยก็ได้จ้ะน้ำมันเดือดหรอ
ใส่น้ำปลาร้าก่อนมั้ง
เออน้ำปลาร้ามา
น้ำปลาร้าใส่ก่อน
เครื่องนึงก่อนก็ได้จ้ะ
สักหน่อยสักทัพพีหนึ่งเอา เดี๋ยว
เพราะว่าเกลือมันลงไปแล้วจ้ะส่วนใหญ่บ้านนี้
ครับจังไดก็
ใส่อีกซ้อนนึงค่ะ
จังไดก็ใส่ เอาใส่อีกหน่อยเดี๋ยว
เพราะว่าบ้านนี้เน้น
เดี๋ยวนัวนัว
เฮ็ดกับข้าวสิมักใส่เกลือด้วยจ้ะมันนัว
เอา
ปลามาใส่จ้ะปะ
เขา ปลาใส่ก่อนบ่
จ้ะ
เอา
เอาขัวลงที่หลังก็ได้เดี๋ยวมันสิจาม
เอา ปลาตะว่างกระเด็น ปลาใส่เบิดนี่แหละเอา พอดีไปตลาดมาซื้อปลาดุกมานึกอยากแกงอ่อมพอดีเลย เห็นไอ้ผักแยงงามๆเอาให้มันเดือดสักหน่อยก่อนถึงเอาผักลงเนาะ ก็พอดี เหลือซุปปลาซุปพอดีเอาผักมันใส่พอดีเลย
ที่ไล่ๆอยู่ข้าวคั่วเด้อจ้ะแต่คนหลายปลาค่อยปลาได้สุกดี
เอา ก็ปิดฝาไปหน่อยพอ ล้างถ้วยไว้น้ำก่อน ล้างถ้วยไว้ก่อน
จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะจ้ะมื้อหยุดบังเอิญ ผัก อันนั้นก็ผักกะแยงก็งามงามก็เลยนึกถึงปลาดุกจ้ะก็เลย แกงอ่อมปลาดุกจ้ะ แล้วก็ ใบหยังก็พี่
ใบเลย
ใบทับผู้บ้านนอกก็เอิ้นใบอีเลิศนะจ๊ะมันงามก็เลยนี่ละจ้ะ นี่
ใบชะพูใบชะพู
ผัก ผักกะแยงก็งามงามจ้ะ ถ่าจักแป๊บนะจ๊ะเนาะ
เอาหมอเดือดสักแป๊บก่อน มาใส่ผักไปเลยครับ ผักชีลาวก่อนเลยอันดับแรก
ลงในหมดทุกผักนะจ๊ะเนาะ
ชีลาว เอาผักอีเลือดใส่ผักได้หลายเพราะว่าจะต้องการกินผักนะครับเด้อ ต้องการกินผัก
ผักกระแยงลงเลยก็ได้
เอาใส่วัตถุผักนี่แหละมันนี่ กินผักเนาะครับเนาะเป็นยาระบายก่อน มันงาม มันงามถ้าบ่เด็ดมากินก็สิเป็นเพี้ยเป็นหนอนเป็นโรคคือเก่าเลย เฝ้ากินก่อน เฝ้ากินก่อนตัวหนอนมากิน
มา
เอาคนสักพักก่อนคนให้มันเข้ากัน
เอาส่วนข้างล่างกันมาโดดเด็กส่วนขึ้นมากบเออ
โอ้ยนี่ครับ กินผัก
ส่วนบ่ให้มันโดนเนื้อปลาเลย
กินผัก อืม สุกพอดีเลยเดี๋ยวเดือดปั๊บใส่ได้เลย
กดกดลงมา
เอานี่แหละไอเล่เลย ขอซิมตัวหน่อยนะ
แซ่บป่ะ
อืม เดี๋ยวให้มันเดือดแป๊บหนึ่งก่อน
จ้ะแป๊บนึงนะ
รอให้เดือดแป๊บหนึ่งก่อน
มันกำลังเดือดจ้ะนี่
เอาเดือดแล้วครับเดือดแล้วใส่ได้แล้ว โอเค
จ้ะปิดเตาจ้ะผักสิเละ
ปิดเตา
ยกมา <laughs> จ้ะหอมห่วยห่วยจ้ะหอมผักกระแยงจ้ะ
มา ตักใส่ถ้วยเลย
คนเนื้อปลากันไปแต่โอ้จะแสบเนาะจ้ะ
เดี๋ยวตักก่อนตักก่อนเอา
ถือถ้วยน้ำมา ยังหมอมาพ่อบอก
ยังยากให้ตักก่อนแน่
อ่ะ
ให้ตักใส่ถ้วยก่อนแน่ยังยาก
คนตนัดใส่เนาะ เอาหูหมอมาหาเจ้าของไว้เนาะ <laughs> นี่กินอ่อมปลาดุกกันจ้ะ เนื้อ ผักกระแยงมันงามจ้ะวันมื้อนี้ก็เลยอ่อมปลาดุกกัน ก็เบิ่งแล้วหันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเนี่ยเด้อจ้าเด้อตัวแดงๆเนี่ยจ้ะผู้ใดบ่ได้กดติดตาม ช่องน้องนะจ๊ะนะจ๊ะค่ะคนเฮ็ดกับแม่นนิกรนี่แหละจ้ะ ลังเฮ็ดหัวล้านเหลี่ยมแมบๆเลย
นี่เบิ่งเหลือเต็มเลย
จ้ะนี่ค่ะ มันหลายน้ำผักนะจ๊ะเนาะ
เออกินผักกินผักนี่
อืม จ้ะอ่ะ สั่นก็อ่ะจบคลิป
อ่าผมก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับเด้อ ไอ้ถ้าถือใจก็กดกระดิ่งตัวแดงๆติดตามด้วยครับเด้อกดไลค์กันนะครับเด้อส่องน้องนะจ๊ะสวัสดีครับ
จ้ะ
ไปกินน้ำกัน
นี่เลยจ้ะนี่ละจ้ะอ่า
อืม